สาม สอง หนึ่ง
อ่าพบกันอีกแล้ววันนี้กับกลางออราวเราพาทัวร์โชว์รูม เอ็ม ซี แมช-เทค มีเครื่องอะไรบ้างมา เครื่องแรกเลยฝั่งนี้เครื่องบดมีสามเบอร์สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง บดเบาบดกลางบดหนักมีพร้อมดูเลยไล่ตาม step นะจ๊ะ ต่อมาส่วนเครื่องหั่นมีเบอร์สามและเบอร์สี่เบอร์สามหน้าตาแบบนี้หั่นเบาๆ เบอร์สี่ อ๋อลืมบอกเบอร์สี่หรือถ้าตัวใหญ่กว่านี้เรา make to order ได้ตัวนี้หั่นโครงไก่สบายๆสับหนักได้ ตัวนี้เครื่องผสมห้าร้อยลิตรสุญญากาศมีห้าร้อยและ หนึ่งพัน อยู่ด้านนู้น ที่สำคัญ เรามีของลับเรามีตัวดูดให้สองท่อไม่ต้องยกไม่ต้องเทเดี๋ยวโหกปวดหลังไม่ต้องเราตัดให้ นี่ เครื่องล้างเครื่องล้างผักเครื่องกอดกอดขอดเกล็ดนะอันนี้ที่สำคัญเรากำลังจะทำคือมาทำกับขาหมูที่เผาขนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูทำคลิปให้ดูสั่งได้ เครื่องฉีดน้ำเกลือนี่ ตัวบนคุ้นๆกันเนาะเครื่องเสียบไม้ไม่ต้องเสียบมือเสียเวลาเครื่องเสียบตัวนี้เอาไว้ให้ลูกค้าทดลองเครื่องจริงสั่งนะจ๊ะมีอยู่ที่โกดัง ต่อมาอันนี้คือเครื่องปอกเปลือกกระเทียมหอมเทมันลงไปเปิดน้ำเปิดเครื่องจบง่ายๆเครื่องนี้เครื่องซีลสี่ร้อยแบบฝาเดียวเรามีสองเบอร์สี่ร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยฝาเดียวห้าร้อย สองฝาอยู่ด้านนี้ดูหน้าดูตากัน
อย่างเงี้ยโอเค
นี่ห้าร้อย
แต่ว่าเรา
นะต่อ
เราน่าจะต้องใส่
เครื่องผสมแบบตั้งพื้นห้าสิบลิตรผสมง่ายๆสบายๆตัวนี้บางอย่างเราปรับให้เพื่อให้เครื่องอึดถึกทน ตัวนี้เครื่องเลื่อยตัวใหญ่ภูมิใจมากตองสาม งานหนักงานอึดงานถึกขอให้บอกเขาทำมาหมดแล้ว ตัวนี้เครื่องอัดแท่งพร้อมเครื่องคิดด้วยที่สำคัญขายเป็นเซ็ตไม่ขายแยกนะแต่เราแถมที่เครื่องให้ด้วยเพื่อความสบายใจลูกค้าจะได้ไม่ต้องงงว่าเอาเครื่องอยู่ไหน โคโลมิลเครื่องปั่นซอสมาดูกันหน้าตาแบบนี้ อยู่ในโชว์รูมกันแน่นๆมีเยอะแยะไปหมดเลย เครื่องย่อยผักแรงๆจากชิ้นใหญ่ๆเหลือชิ้นเท่านี้ นี่เลยทำได้ เครื่องลอกหนังเครื่องลอกมันมี ที่สำคัญเราดัดแปลงเพิ่มให้เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าจริงๆเราเคยลงแล้วเดี๋ยวแปะรูปให้ดูอีกทีนึง อ่ะฝาก่อนแล้วกันเครื่องซีลซีลตัวนี้เป็นสายพานเล็กมีทั้งแบบแนวตั้งและแนวนอนแต่ตอนนี้ปรับแนวนอนให้ดูก่อน ไว้เดี๋ยวแปะภาพแนวตั้งให้ดูอีกทีนึงนะ อ่าตัวนี้เครื่องตีผสมหรือกระทะผสมใช้ผสมหมูเด้งหมู ลูกชิ้นขอให้บอกตัวนี้ทำได้สบาย อ่าต่อไปที่เครื่องฝั่งนี้ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นเครื่องของ สับไก่ทั้งตัวสับออกมาชิ้นสามคูณสามเดี๋ยวเราแปะคลิปแค่คลิปสั้นๆหรือรูปมาให้ดูได้นะคะ อ๋อด้านบนอันนี้เครื่องซีลสามมิติ ทำให้แพคเกจจิ้งดูหรูดูแพงขอให้บอกเครื่องนี้ เราทำให้ดูเดี๋ยวแปะรูปได้ อันนี้คือเครื่องกรอกหมูหมูหมัก หมูบด ส่วนซ้ายคือตัวกรอกหมูบดนะจ๊ะที่สำคัญเรามีระบบทำความสะอาดตัวเองภายในปุ่มเดียวเจ้าแรกและเจ้าเดียวของประเทศไทย ตัวขวา เหมือนกันเนาะแต่คือเครื่องกรอกหมูหมักซึ่งเราทำไว้ ด้านบนมีตัวกวนให้เรียบร้อยกรอกได้ครั้งละห้า ฮัลโหลนะจ๊ะ ไปอยากรู้แบบไหนกลางจัดให้